สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ท้องใกล้คลอด แฟนคลับแห่คอมเมนต์ บุ๋มปนัดดา หลังโพสต์คลิปพร้อมแคปชั่น ท้องใกล้คลอด ตกเป็นกระแสที่ถูกพูดถึงมาตลอดสัปดาห์สำหรับกรณีของข่าวลือ ดาราสาวตั้งท้องใกล้คลอด แต่ไม่มีใครรู้ และหนึ่งในดาราดังที่ถูกโยงก็มีชื่อของพิธีกรนักแสดงชื่อดัง บุ๋มปนัดดา ซึ่งต่อมาเจ้าตัวก็ได้ออกมาเคลื่อนไหว ถึงประเด็นดังกล่าวที่ถูกพูดถึง ว่าตอนนี้เธอยังไม่สะดวกตอบ และรอแถลงข่าว เคลียร์ทุกประเด็นทีเดียว ในวันที่ 23 พฤศจิกายน 2565 นี้ ล่าสุดวันนี้ 21 พฤศจิกายน 2565 บุ๋มปนัดดาได้โพสต์คลิป ขณะพักเบรกจากการไปทำงานมูลนิธิกู้ภัย โชว์ซีน บิดเอวยิ้มหวาน พร้อมกับเขียนแคปชั่น ถึงกับสะดุ้งว่า ท้องใกล้คลอด ท่ามกลางแฟนคลับที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลาม ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากไทยรัฐ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ